สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle ไอ ที กับพี่อาร์ตนะครับ ซีนอาร์ต ดอท คอม นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เจ้า Oppo นะครับ R17 pro กันนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า หลังจากที่ได้ทดลองเล่นนะครับ Oppo มาตั้งแต่ยุคแรกๆที่เข้าตลาดเนี่ย บอกเลยว่าไม่โดนอ่ะ คือมือถือจีนแล้วแบบงอกแงกงอกแงกหน้าจอก็ไม่ work ไอ้นั่นก็ไม่ดี อันนั้นคือยุคแรกๆ หลังจากเขาพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จนตัวสุดท้ายที่ผมได้จับก็จะเป็น Oppo Find X ต้องบอกว่า Find X นั้นเป็นตัวที่ถ้าใครได้ดูรีวิวจะรู้ว่าเป็นตัวที่ด่าน้อยมาก ติน้อยมากนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเมาหมัดหยิบอะไรขึ้นมาก็จะเมาส์มอยด่าตลอด แม้กระทั่งเรื่องคีย์บงคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยคือจะหยิบมาด่าได้ทุกๆเรื่อง แต่ว่า Find X เนี่ยเป็นตัวที่ หามุมด่าแทบไม่เจอ จะมีติดก็อยู่ประมาณ สองสาม เรื่องที่เป็นเรื่องความพึงพอใจส่วนตัว เรื่องเคส เรื่องการลอยอะไรมากมากมากกว่า แล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย Oppo เนี่ยเขาพัฒนามาถึงจุดที่เรียกว่า น่าใช้งานมากๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่อย่างผมอย่างเงี้ยที่ชอบเล่นแต่มือถือเรือธง พอเจ้า R17 pro ตัวนี้ออกมานั้นก็เลยมีความสนใจนะครับ พอสมควร เฮ้ย เอาไงดีจะซื้อไม่ซื้อ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฮ้ย แบบแรงไปนิดนึง กับ Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ ถึงแม้จะเป็นตัวใหม่ แต่ถือว่าเป็น ซี พี ยู ระดับกลาง <coughs> ยังไม่ท็อปเหมือน แปดสี่ห้า แล้วอยู่วันหนึ่งก็มีโทรศัพท์โทรมา ฮัลโหล คุณอาร์ตคะ อะไรอย่างนี้ก็ติดต่อมา เอาเจ้า R17 pro ตัวนี้นะครับ มาให้ยืมรีวิว โดยผมมีเงื่อนไขเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นคือว่าเราจะไม่อวยนะครับ อะไรดีเราก็ชม อะไรไม่ดีเราก็จะตินะครับ ซึ่งก็จะเป็นแนวติซะเป็นส่วนมาก จากที่เพื่อนๆรู้กันอยู่ เรามาดู specs คร่าวๆของเจ้า R17 pro กันก่อน ก็ต้องบอกว่าเจ้า R17 pro นะครับเป็นมือถือระดับกลางที่สามารถเล่นเกมได้เล่นโซเชียลมีเดียได้ ในระดับหนึ่ง ซึ่ง R17 เออซึ่ง R17 pro นั้นใช้ Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์เนี่ยแรม แปด กิกนะครับทำให้การเล่นเกมการใช้งานด้านแอปต่างๆเนี่ยทำได้ดีกว่ามือถือ Android ที่เป็น Snapdragon หกหกศูนย์ ตัวเก่า แรม หก กิกอย่างเงี้ยถือว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเกือบเกือบท็อปละ ถ้าจะมีตัวท็อปกับตัวกลางเนี่ยไอ้นี่มันอยู่กลางกึ่งกลางระหว่างท็อป ท็อปกับกลาง มันก็เลยเป็นอะไรที่ ที่สามารถตั้งราคาได้ สองหมื่น ต้น แต่อันนี้จะแรงไปนิดนึง เพราะว่าฟีเจอร์ของเขาหลักๆเนี่ยคือฟีเจอร์กล้องถ่ายรูปนะฮะ ตัวมันเองเนี่ยมีจุดเด่นมากมายนะไม่ว่าจะเป็น Gorilla Glass หก แข็งแรงกว่า Gorilla Glass ห้าเนี่ยถึง หนึ่ง เท่าถ้าจำไม่ผิด การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ ปลดล็อกด้วยใบหน้า แต่ที่สุดแล้วนะครับ จุดเด่นหลักๆที่ผมมองมองกับเจ้า R17 pro ตัวนี้คือกล้องถ่ายรูปที่มีเลนส์ถึง สาม ตัวด้วยกันโดยเฉพาะเลนส์ ที โอ เอฟ นะครับ ทรี ดี Stereo Camera ฟังแล้วไม่รู้เรื่อง ก็น้องเอเจนซี่เขาก็อุตส่าห์ส่งนะครับ brief งานมาให้นะ สิบเก้า หน้าทนอ่านจนจบ ก็อ่านจนจบรู้ว่าตัว ที โอ เอฟ เนี่ยสามารถถ่ายรูปที่เป็น สาม มิติได้นู่นนั่นนี่ได้ แต่ว่าก็ต้องรอให้อัปเดต โอ ที เอ หรือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ก่อนถึงจะใช้งานได้ ก็วันนี้พยายามอัปเดตนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบแปด ธันวาคม พยายามอัปเดตแล้วก็ยังไม่ได้เนาะ อาจจะเป็นเพราะเครื่องทดสอบก็ไม่รู้ก็เลยไม่ได้ทดสอบ แต่ไม่เป็นไรครับ สไตล์พี่อาร์ตนั้นถ่ายออโต้เป็นหลักอยู่แล้วนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยลืมบอกไปว่าเจ้าตัวนี้นะมันมาพร้อมกับรูรับแสงเนี่ยที่สามารถปรับได้นะครับ หนึ่งจุดห้า กับ สองจุดสี่ ปรับอัตโนมัติเหมือน Samsung Galaxy เอส เก้า Plus แล้วก็ Note เก้า รวมไปถึงได้ เอ ไอ Camera ที่ผมว่า ฉลาดล้ำนะครับมากกว่าหลายๆตัวที่ได้ลองมาคือเร็วมากๆ แล้วก็มีฟีเจอร์ Night Mode ที่ที่ทำให้การถ่ายกลางคืนนั้นสว่างกว่าปกติ การถ่าย slow motion การถ่าย Portrait ภาพบุคคลที่หน้าชัดหลังละลาย รวมถึง Speed Focus ที่เขาใช้เซ็นเซอร์นะครับทำให้เราจับภาพเนี่ยโฟกัสได้เร็วกว่าปกติ ผลงานจะเป็นยังไงบ้าง ไปดู กันเลยครับ
นี่ค่ะหนูเอวานะคะ วันนี้
เราจะมาทดสอบกล้องหน้านะครับ Oppo R17 pro
เปล่า
อ่ะก็ใช้ Oppo R17 pro ถ่ายอยู่ ด้วยกล้องหน้า โอเค โอเค จะเอาไงว่ามา
เอิมหนูจะกระโดดข้ามรั้วด้วยตัวเอง
อ่าเดี๋ยวเราจะโชว์ slow motion การกระโดดข้ามฝาท่อน้ำนะครับ
หนึ่ง
ของหนูเอวา
ไม่ใช่ ข้ามนุ่งสิ้นหนูเอวา
อ๋อ เอวาหนูน้อยนุ่งสิ้นเพจหนูใช่ไหม โอเค go
หนูก็
ก็เป็นกล้องหลังเนาะของ
อยู่กับ หนูน้อยนุ่งสิ้น
Oppo แล้วเนาะ
อะไรนะ
เอวาหนูน้อยนุ่งสิ้น
อยู่กับคลิปเอวาหนูน้อยนุ่งสิ้นนะคะ และตอนนี้หนูก็จะมาไปเซเว่นนะคะ แล้ว
ใช่ อันนี้ก็เป็นกล้องหลังเนาะ
ไปกันเลย
ใช้สองมือจับแล้วก็เดินถอยหลังถ่าย
ค่ะ
ก็ทดสอบความนิ่งเนาะของระบบกันสั่น
<laughs>
ซึ่งนี้เราถ่ายเป็น โฟร์ เค อยู่
เราจะสาดถ่ายถึงเซเว่นเลยนะคะ
อ่า ถ่ายถึงเซเว่นเลยเหรอ คนดูเบื่อแย่เลย แต่เอาเป็นว่า เอ่อ เจ้า Oppo R17 pro นะครับ ปรับเป็น ยู เอช ดี นะ หรือ โฟร์ เค แล้วเนี่ย เขาไม่ได้มีแจ้งเตือนว่ากันสั่นไม่ทำงานนะ แล้วก็ ดูกันไปว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่เดินไปถ่ายไป
ใช่
อ่าตอนนี้เราก็ถ่ายด้วยโหมด Full เอช ดี นะครับ ด้วยกล้องหลัง เราเดินทางมาถึง
เซเว่นอีเลเว่น
จุดหมายปลายทาง
อุ้ยวันนี้เราก็เดินทางมาถึงเซเว่นอีเลเว่นนะคะ มีหมาด้วย
ตกใจหมาดิ
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าเซเว่นอีเลเว่น
อ่าเสร็จภารกิจเซเว่นแล้วครับ ยังอยู่ในโหมด Full เอช ดี อยู่นะจ๊ะ ได้อะไรมาบ้าง
ได้เอออันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะแต่อันนี้เรียกว่าชักกิ้ง
ชักกิ้นเหรอ เดี๋ยวนะ
เป็นบัตรที่สามนี้นะคะ
เหรอจะโชว์ของเล่นเหรอ เดี๋ยวขอปรับเป็นโหมด โฟร์ เค ก่อนนะ อ่า ปรับกันไปเป็นโหมด โฟร์ เค แล้วเป็นยังไงบ้างของเล่น
สวัสดีค่ะวันนี้น้อง บ้านวันนี้ก็อยู่
โชว์ของเล่นได้เลย
หนูน้อยนุ่งซิ่ง
อ่า
อะไรนะผู้ผิดหนู
เอวาหนูน้อยนุ่งสิ้น
เอวาหนูน้อยนุ่งซิ่งนะคะแล้วก็จะมาโชว์ของเล่น
มันได้อะไรมาบ้าง
ช็อกกิ้งอันนี้คือ
Shopkins อ่า ดูโฟกัสนะยื่นเข้ายื่นออกนะ
บ้านหมา
โฟกัสจับค่อนข้างเร็วนะครับ เห็นไหมยกเข้ามาก็ชัดเลยเนี่ย
บ้านอะไรก็ได้
เอาใหม่ยกเข้ามาปั๊บ ชัดเลยนะ ถือว่าการไล่โฟกัสของกล้อง โฟร์ เค
ไป
ดีมากๆ ป้ายจบภารกิจการทดสอบกล้องในแสงแบบกลางแจ้ง
น่ารักจังเลย
และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดนะครับของเจ้า Oppo R17 pro นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรีวิวฉบับตอนเดียวจบที่พยายามรวบรวมทุกอย่างมาไว้ในคลิปเดียวนะครับ พยายามพูดให้น้อยที่สุด แต่ก็เหมือนบ้าน้ำลายอยู่ดี อ่า ไม่เป็นไรครับ เอาสิ่งที่ชอบก่อน สิ่งที่ชอบนั้น ดีไซน์ข้างหลังนะครับ ที่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าที่ทำเป็นสีไล่นะครับ ตามกระแสนิยม อันนี้โอเคเลย ตัวเครื่องบางเบาถือจับเนี่ย firm รู้สึกว่าเฮ้ย เครื่องดูแพงอะเครื่องถือแล้วแบบเฮ้ยแพงดูไฮโซ อุปกรณ์ในกล่องนั้นมีให้ครบจริงๆ แล้วก็การชาร์จเนี่ย SuperVOOC Charge เนี่ยชาร์จเร็วเวอร์ ถือว่าการชาร์จแบตเตอรี่นั้นเร็วแรงสะใจนะครับ หายห่วง หน้าจอนะครับต้องบอกว่าก็ยังเป็นคนที่ชอบหน้าจอที่สวยๆนะครับ หน้าจอนี้สวยงาม ยู ไอ ดีงามนะครับ คีย์บอร์ดเป็น Google Keyboard ชัดเจนนะครับ การใช้งานต้องบอกว่าตัวเจ้า ColorOS นี่นะครับ ตอบสนองได้ค่อนข้างดี หาโอกาสหน่วงเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ฟีเจอร์มีให้เล่นมากมายเป็นเสมือนหนึ่งประหนึ่งที่มือถือที่ยำรวมเอาฟีเจอร์ของ เกือบทุกแบรนด์หลักๆไปยัดใส่ในที่เดียวกัน ฉะนั้นคุณซื้อมือถือแล้วคุณจะได้ทุกฟีเจอร์ของทุกๆอัน ไม่ว่าจะเป็นการสไลด์ออกข้างนะครับ เพื่อเรียก smart board เอ่ย การที่รูรับแสงปรับได้เอ่ย คุ้นๆไหม แล้วก็การแบ่งสองหน้าจอบนล่างเอ่ยนะครับ กล้องสามตัวมี ที โอ เอฟ อะไรอย่างเงี้ย คือจุดดีจุดเด่นมี มากมายใช้งานสนุกมากๆนะครับ เล่นกงเล่นเกมที่คือหายห่วง ด้วยแรม แปด กิก แล้วก็ Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ ในมุมของมันถือว่าค่อนข้างค่อนข้าง จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนปัจจุบันที่ถ่ายรูปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมโซเชียลมีเดียเนี่ย ตอบโจทย์มากๆ สิ่งที่ไม่ชอบนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบก็คือ กิมมิคหลักเลยของเขาเนี่ยส่วนหนึ่งที่ต้องเรียกว่าฮือฮาสำหรับผมนะฮะก็คือว่าการสแกนนิ้วมือบนหน้าจอนะครับซึ่งจากการใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าสแกนแล้วเนี่ยมัน เปิดด้วยเนี่ยเปิดด้วยใบหน้าเร็วกว่า มันก็จะรู้สึกว่าเนี่ยให้ดูอ่ะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะเอานิ้วแตะเข้าไป มันอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างยากอยู่แล้วด้วยนะ ไม่เอาใหม่ ไม่ได้ เนี่ยพอเห็นหน้ามันปลดเร็วปลดเร็วเวอร์คือเหมือนตอน Find X ก็คือเห็นหน้าปุ๊บมันปลดเลยกิมมิคสแกนบนหน้าจอผมว่ายังยังเทคโนโลยีใช้คำนี้แล้วกันนะยังไม่ถึงจุดที่มันจะเรียกว่าเร็วเท่ากับสแกนใบหน้าซึ่งเร็วเวอร์ อีกจุดนึงนะครับที่ไม่ชอบเนี่ยก็คือหาเคสยากเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรเล่นคือคนที่บ้าแต่งมือถืออย่างผมเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเล่น สิ่งสุดท้ายที่ไม่ชอบนะครับก็คือถ่าย portrait แล้วเนี่ยไม่สามารถปรับระดับความเบลอด้านหลังได้แต่คุณจะได้ฟีเจอร์เหมือน iPhone ก็คือว่าจะมีการ อะไร Studio Light อันนู้นนั่น light นี่ light แสงเข้าซ้ายแสงเข้าขวาคือได้ฟีเจอร์อย่างที่บอกทุกอย่างบนโลกใบนี้รวมในเครื่องเดียวกันนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังบอกตรงๆนะว่าเหมือน Find X อ่ะมันอะไรที่มัน ลื่นไหลใช้งาน smooth แม้จะเป็น Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ แต่ได้แรม แปด กิก ColorOS ของ Oppo เองต้องบอกว่า ใช้งานแล้วคือน่าพึงพอใจมากๆนะครับกล้องถ่ายสนุกมากๆ ที โอ เอฟ Camera ยังไม่ได้ลองนะยังไม่ได้ลองจริงๆเพราะว่า ทรี ดี Photo ก็ยังไม่ได้ลองเพราะว่ายังหาปุ่มกดไม่เจอแต่ไม่เป็นไรเราเป็นสาย auto อยู่แล้วโดยรวมนะครับก็ประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้าไม่โดนโปรไม่ได้ของแถมอะไรเลยเนี่ย แพงแพงแพงเลยเพราะวันนี้ที่ไปเดินธงที่ราคามัน drop ลงมาแล้วอ่ะมันก็มันจะไปขี่กันไง ได้ ซี พี ยู ที่แรงกว่าแต่อาจจะไม่ได้กิมมิคเท่าเครื่องนี้แต่ถ้าใครซื้อพร้อมโปรและพร้อมของแถมจะบอกให้ว่าเจ้า Oppo R17 Pro นั้น เป็นมือถือที่ใช้ดีมากกล้องถ่ายสวยถ่ายสนุกวิดีโอถ่าย smooth เวอร์เอ่อโฟกัสเร็วดีงาม ซี พี ยู แรงเล่นเกมได้คือตอบโจทย์ทุกๆคนในงบ สองหมื่น ต้นๆนะครับก็ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์พี่อาร์ตเช่นเคยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ คลิปหน้าจะแอบเอากล้อง R17 Pro กับ เอ เก้า ของ Samsung มาเปรียบเทียบกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย